เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เจ้ตาจะมาทำ ผัดเผ็ดไก่บ้านหน่อไม้สดนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้สด หวานมากเลยค่ะ ลวกแป๊บเดียวก็กินได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเลยค่ะ เราจะหั่นหน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้สดอันนี้นะคะ หวานมากเลยค่ะ ลวกแป๊บเดียวก็ได้กินเลยค่ะ ไม่ขมเลยค่ะ หวานกรอบค่ะ แต่มันจะค่อนข้างแพงหน่อย แต่ผัดเผ็ดเนี่ยอร่อย แกงก็อร่อยค่ะ ทั้งหวานทั้งหวานกรอบค่ะ ไม่ขื่นเลยค่ะ ไม่ต้องต้มก็ได้ค่ะ ต้มสักหน่อยก็จะอร่อย เอาหน่อไม้สดไปลวกนะคะ พอ ต้มสักพักหนึ่งนะคะ เราจะรีบเอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเราจะให้กรอบค่ะ ไม่ให้อ่อนค่ะ หน่อไม้อันนี้นะคะ หวานค่ะ ลวกนิดแป๊บเดียวก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ขื่นค่ะ เป็นหน่อไม้หวานค่ะ กรอบด้วยค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็จะมีไก่บ้านค่ะ มีน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ มีพริกจินดาค่ะ มีใบมะกรูด มีใบโหระพากะเพราค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้หวานค่ะ น้ำมันหอย น้ำซีอิ๊วขาว น้ำปลาค่ะ และน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น ผงรสเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกเนี่ยไปตำค่ะ พริกสดสีแดงจินดาลงไปโขลกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแดงไปโขลกนะคะ
เขาไม่ถ่ายตัวมึงเราไม่ต้องกลัว
แล้วก็ใส่พริกแกงไปเลยค่ะ ตามไปด้วยพริกแกงนะคะ โขลกรวมกันเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำมันเกสรนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเผ็ด ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำน้ำครกลงไปเลยค่ะ น้ำน้ำครกนี่อร่อยต้องใส่ค่ะ ค่ะเราเอาไก่ไปรวนกับน้ำพริกนะคะให้หอมเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ นิดเดียวค่ะ เพราะเราไม่ต้องการหวานค่ะตัดเกลือนิดนึงค่ะ ใส่รสเด็ดหน่อยนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะผัดเผ็ด เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ ให้ไก่มันนิ่มค่ะ เสร็จแล้วจะชิมรสหน่อยนึงนะคะว่าขาด เค็ม เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลมากชิมดูอีกทีนะคะ อีกนิดนึงขาดเค็มอีกนิดนึง เราจะรอให้ไก่นุ่มนะคะพอไก่นุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ หน่อไม้สดลงไปค่ะดูซิไก่นุ่มหรือยังคะไก่นุ่มแล้วเดี๋ยวชิมรสชาติอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าพอดีหรือยัง ผัดเผ็ด เค็มไปนิดนึง ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงค่ะ อีกนิดนึง ไก่นุ่มแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้สดลงไปเลยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวหน่อไม้ก็กรอบนะคะ แล้วก็ ยอดมะพร้าวก็กรอบค่ะ อร่อยค่ะ น้ำขลุกขลิกราดข้าวพอดีพอดีเลยเนี่ย ใส่ตามด้วยใบมะกรูดใส่มะกรูดให้หอมๆเลยค่ะ ถ้าฉีกไปอย่างนี้กลิ่นมะกรูดออกเลยนะ เสร็จแล้วนะคะดูสิ เพื่อนๆน่ากินมากเลยค่ะ ไก่บ้านผัดเผ็ดหน่อไม้สดค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะไม่ใช่แกงป่าค่ะผัดเผ็ดตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามไปด้วย ใบโหระพากับใบกะเพรานะคะ ใส่ถ้วยเลยค่ะ ผัดเผ็ดไก่หน่อไม้สดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ลองทำทานดูนะคะ ผัดเผ็ดไก่บ้านหน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้นี่หวานมากเลยนะคะ นานๆนานๆจะออกมาทีหนึ่ง ต้มแป๊บเดียวแล้วไม่มีขื่นเลยค่ะ ไม่ขมด้วยค่ะ กรอบด้วยค่ะ อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆราดข้าวหอมมะลิ ข้าวร้อนๆราดข้าวกินเลยค่ะ อย่าลืมทานนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เสร็จแล้วค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ